สักสักทุกท่านเนาะ อาจจะเป็นสักหนึ่งคำพูดหรือว่าหนึ่งประโยคก็ได้ที่อยากจะอยาก ฝากไว้เนาะเป็นเหมือน base camp เนาะเราเอา คำนี้ฝากไว้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะจะแยกย้ายกันเนาะ อย่างอย่างผมแล้วกันนะผมผมผมคำที่ผมอยากจะบอกก็คือ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขครับ นะฮะ <laughs> ขอบคุณครับ
นุชค่ะ เอ่อ วันนี้ประทับใจค่ะ แต่จริงๆประทับใจทุกรอบเลยค่ะ
เล็กค่ะ ทุกๆการพบกันก็คือของขวัญค่ะ
เก๋ๆนะคะ ทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจแล้วก็จบลงที่ใจค่ะ
พี่จินค่ะ พี่จิน วันนี้มีความรู้สึกว่า เราได้มาสัมผัสความเป็นพุทธะในในตัวของคนทุกคน เราแค่เปิดใจยอมรับ เราก็จะได้รับ ในสิ่งที่เราต้องการ ขอบคุณคุณพงษ์ขอบคุณทีมงาน แล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่แบบ มาแบ่งปันด้วย ด้วยมีจนจนพี่จินมีความรู้สึกว่าธรรมะมีอยู่ในทุกที่ในวงสนทนาของเกม A ทู O ก็คือการได้ศึกษาธรรมะการได้ศึกษาความจริงของชีวิต ก็ก็คุ้มค่า มากที่มาลงคอร์สนี้ ขอบคุณค่ะ
โอ้ค่ะ คืออยากจะฝากคำสุดท้ายคือแบบขอบคุณเกม ขอบคุณพี่พงษ์และทีมงานนะคะ ที่ทำให้ได้ มาร่วมเจอกัลยาณมิตรในในคอร์สคอร์สนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับโอครับ ก็ขอบคุณพี่พงษ์แล้วก็ขอบคุณทีมงานครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆความซื่อสัตย์ของทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
ฮะพี่ฟ้า
พี่ฟ้าค่ะ ชีวิตสวยงามเสมอ หามันให้เจอ ค่ะ
ก็ในหญิงในหยินมีหยางค่ะ ในหยางมีหยินค่ะ ในสิ่งที่น่าเกลียดที่สุด มันจะมีสิ่งที่สวยงามที่สุดค่ะ ในสิ่งที่อันตรายที่สุด มันจะมีสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดอยู่ที่นั่นค่ะ ขอบคุณพี่พงศ์ขอบคุณทีมงานน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็กัลยาณมิตรทุกคนเลยค่ะ ดีใจที่เรามาเจอกันค่ะ แล้วก็ได้มาเรียนรู้แบ่งปันกัน อ่าทุก ทุกสิ่งที่ได้เรียนรู้กันมันมีคุณค่ามากค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณ พี่พงษ์ที่ชวนมาค่ะ ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆทีมงานพี่บีหนึ่งแล้วก็พี่ออยที่เราได้มาร่วมแก๊งกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมเข้ามาเรียนรู้ด้วยกัน สุดท้ายคือ วันนี้จริงๆรู้สึกถึงความว่าง ไม่มีคำพูดอะไร ค่ะ ขอบคุณค่ะ
งั้นก็อ่าพี่บีก่อนนะคะ ก็ขอบคุณพี่พงษ์เช่นกันเนาะที่ชวนมาทำสิ่งดีๆด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยจริงๆอบอุ่นมากกับการมาร่วมทีมแก๊ง เอ เอ็น Alpha นะคะ รู้สึกเหมือนเนาะเป็นอะไรที่มันคลื่นพลังงานมันไปด้วยกัน ในขณะเดียวกันพอมาเจอกับทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ก็รู้สึกโอ้มันก็เป็นพลังงานใหญ่เลยคราวนี้ มันก็ไม่ได้เพียงแค่เล็กๆของเราห้าคนอีกต่อไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีทีมที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้ว แล้วก็รู้สึกได้เลยคำสุดท้ายก็คือว่าอยาก จะเหมือนกับตอนนี้เนาะเรารู้สึกเหมือนเป็นผีเสื้อค่ะ ที่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันเนาะเราเป็นผีเสื้อหลายๆตัวที่ออกมาจากกรอบแล้วแล้วเราจะบินไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะบินไปขึ้นปล่องภูเขาไฟด้วยกัน <laughs> นะคะ ตอนนี้เราอยู่ base camp ใช่ไหมแล้วเราก็จะขึ้นไปด้วยกัน ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ร่วมเดินทางค่ะ อืม อืม อืม
ครับ ก็ ขอบคุณทุกเหตุปัจจัยครับ ที่ทำให้มีวันนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวของทุกคนครับ
อืม
ค่ะ ถ้าเป็นเข็มก็ขอบคุณค่ะ ที่อยู่ร่วมกันและก็ยินดีที่ได้รู้จักกัน ค่ะ
มากๆนะครับ เดี๋ยวป้าเข็มนำภาวนาอีกสักรอบหนึ่งเนาะ เนาะเพื่อ landing ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณทุกเหตุปัจจัยเนาะขอบคุณทุกคนมากครับ